โอ้
ฮะ
โอ้ โอ้สวัสดีครับผม วันนี้เอาเจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ
ลงมาเต้
มาช่วยนี่ อันนี้อะไรนี่
ทางเสิ
Newhollan บอก เดี๋ยวลงก่อนลงก่อน อึ๊ส ป๊าบ <laughs> จมบนบกครับพี่น้อง เอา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 แล้วเอาแล้ว โอ้โอ้ย โอ้
ใจ
<laughs> โอ้ ทำไมไม่จมบนบกนี่ โอ้จมบนบกเลยครับพี่น้อง นี่ครับทำทางก่อน อันนี้อะไรนี่ Newhollan ป๊าดเอาเรื่องนี่นี่ นี่ข้างหน้าก็ติดไม้ด้วยครับเอา โอ้ก็มีวิธีเดียวครับดึงไปหน้าอย่างเดียวนะ
มาโมรถเรื่องเกรดได้
แบบนี้ <laughs>
มาโมรถเต้มาทำอะไรกี่ ไม่กลับวิ่งเหรอ
โอ้ <laughs> งานเข้าเลยครับ อันนี้มาดันอะไรนี่ ฮะไม่กระบาลจอทำไมได้ลงนี่
ดันดินลงมาถมตรงนี้ครับ
อ๋อ อ๋อตรงนี้มันเป็นแอ่งป่ะ
ใช่
อืม
กระโดดลงหลุมเลย
<laughs> กระโดดลงหลุมเลยใช่ไหม นี่ครับ เดี๋ยวมารอชมครับผม อันนี้เป็นดินน่าจะเป็นดินถมใหม่ครับ เพิ่งถมนะครับ ได้เจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับผม สีส้มกับสีน้ำเงินนะ
เฮ้ย
อืมบาบาเต้
เนี่ย
โอ้
โอ้ อากันนุกกระจอดกันเนาะ
<laughs> ว้า
ปะหน่อย
<laughs>
ปะหน่อย โอ้ เตอเต้
โอ้
เตอเต้
โอ้หลุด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 สลิงหลุด
เตอเต้พานดิ โชว์ได้
สลิงหลุดสลิงหลุด
โรคอะไร เตอบ้าอะไรพานไปต่อเลยหนู
นี่เราจะเละ
<laughs> โอลิจะปีนออกเจนุ่
กันโมกันนิ้วเราตรา
<laughs> จมตั้งแต่นู่นครับนุ่น
เสียงเร้าใจ
ลากมาถึงนี่ครับ โอ้เสียงแซ่บเลยนะ เฟรชดีมากเลยครับ
เธอทำไมยังตัวตัวบ้าน นากันนี่กันนี่ตรา
<laughs>
เสียงเสียงตามเด้อ
ดำดำมันนี่ดำดำ
มา
เอาเกียร์สัน
ลิงจะมากันเลย ไปจำ
บอกบ้านนะ
ตะเกาะได้
ได้เลย เอ๊ะ
สลักขาด
บ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อ่ะ กันเต้ากันโมได้เกลียวกรวดยอเลยนะว่าเอ็กเป็ดรถ จะตะรือเยอะ
อ่ะ ลุยกันใหม่ครับผม โอเค สลักขาด โอ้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 
ว้าวว้าวว้าว อะไรมันก็ไอ้กล้อยอะไร
ทำเฮ้ยทำเฮ้ย เดี๋ยวต้องทำทางใหม่ก่อนครับ
โอ้โห
เปลี่ยนที่ยืนก่อน
อืมถอยแล้วมั้งบูดเรา
<laughs> เอาเรื่องอยู่แล้วดิ ฝั่งนี้ก็ชนไม้ครับนี่ ติดไม้ด้วย อุอะเพลงเฮ้ย อ่ะ ลุยใหม่อีกรอบครับผม รอบนี้ขึ้นแน่นอนครับ <laughs> ถ้าสลิงไม่หลุดก่อนนะ ไป ว้าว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 อ้อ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  มอบมอบมอบ
แรงจริงแม่
แรง
สุดจัด
โอ้
ลั่นทุ่งครับ
โอ้รถไถแต่งครับท่อดัง
ลั่นทุ่งครับ
รถแต่งรถแต่ง รถไถแต่งกันนะ
ดูคุมพลังก่อนนะ
โอ้ Newhollan ซี ซี สี่แปด อาร์ แรงนะนี่
เดี๋ยวพุ่งเลย
โอ้ อ่ะเดี๋ยวซ่อมทางให้เขาใหม่ก่อนครับ เอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง
แล้วแล้วโค้งนั่น ไปไม่ได้ไป ไล่บัตรคลิปเลยไปไม่รับ
<laughs> พาเจ้าที่มารับเหรอ
เราก็บัตรคลิปเลย
<laughs> โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ